ที่คุณแต่งเป็นอีกาเผือกนี่เพราะอะไรคะ
ก็ที่จริงแล้วดู อีกาดำ แล้วรู้สึกว่า เขาควรจะไปได้มากกว่านี้ เลยอยากมาทำหน้าที่แทนค่ะ
นี่ มาล้างแค้นมาล้างแค้น ท่านหนึ่งครับ
อีกาเผือกครับเราเคยเจอกันแล้วเราเคยกอดกันไหมครับ
ไม่เคยกอดคนแก่ค่ะ
อีกาเผือกครับคุณกับผมมีไลน์กันใช่ไหมครับ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีครับ
อุ้ย อีกาเผือกครับมีไลน์ผมไหมครับ
ไม่มีค่ะ
เดี๋ยวถามคำเดียวมีโทรศัพท์ป่ะวะ
เม
งั้นถามคำหนึ่งมีอะไรเปล่าวะ
ใจเย็น
อีกาเผือก เสนาหอยเคยจีบคุณใช่ไหมครับ
ก็อย่างที่บอกค่ะคุณส่งรูปไปทั่วอยู่แล้วนี่คะ
อ้าว
ก็จีบหลายคนนี่
เพราะว่าขนาดผมทำไม่ได้ส่งรูปเลย
ส่งให้ผมด้วยส่งให้ผมด้วย
อย่ามาตอบเลี่ยงครับ
อีกาเผือกคะ คุณชอบขี้หน้าหอยไหมคะ
เกลียดค่ะ
เกลียดครับ
อีกาเผือกฮะถ้าคุณเจอกับพี่หอยคุณจะพูดอะไรกับพี่หอยฮะ
เตี้ย
เตี้ย
คุณเคยร้องเพลงอยู่ในผับหรือเปล่าครับ
เคยค่ะ
คุณเคยเป็นนักร้องนำวงร็อกวงหนึ่งหรือเปล่าครับ
เคยค่ะ
หนูเคยขึ้นคอนเสิร์ตกับพี่บ้างไหม
หนูขึ้นคอนเสิร์ตเยอะมากเลยค่ะ
แล้วคุณเคยขึ้นรถมินิผมไหมครับ
เคยขึ้นรถพี่หอยไหมครับ
ไม่ขึ้นค่ะเสีย
ทำไมล่ะครับ
คุณเคยร่วมงานกับใครในนี้บ้างฮะ
ทุกคนค่ะ
ฮะ
แล้วใครร่วมงานมากที่สุดครับ
มึงค่ะ
ฮะ
งึงงึงอะไรวะ
ตอนนี้ทรงผมของคุณคือหน้าม้าปิดคิ้วใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ครับ
ไม่จริง
คุณอายุเท่าไหร่ครับ
30 กว่าถึง 40 กว่า
เฮ้ย
30 กว่าถึง40 กว่า
เราเคยกินข้าวกันไหมครับ
ไม่เคยนะคะ
ไม่เคยครับ
เหรอ
ใช่ใช่เพราะว่าน้องเขาคงจะไม่ชอบกินอาหารเม็ดหรอกค่ะ
ชอบอันนี้ชอบอันนี้
ถ้าโลกนี้ไม่เหลือผู้ชายคนไหนแล้วเหลือแต่ หอยกับพี่ป๋องคุณจะเลือกใครคะ
เลือกตัวเองค่ะ
หมดเวลา อีกหนึ่งท่านครับหน้ากากหงส์ดำ2 นาทีตั้งสติให้ดีครับ จับเวลา
คุณเคยเล่นละครเรื่องดาวพระศุกร์ไหมฮะ
เล่นละครหลายเรื่องค่ะ
ฉายาคือสั้นเสมอหูใช่ไหมครับ
กระโปรงสั้นก็ใส่สบายดีนะคะ
ก็ใส่สบาย
ลมเย็นค่ะ
เพลงที่คุณออกมาในส่วนใหญ่เป็นเพลงเต้นซะส่วนใหญ่เลยใช่ไหมครับ
ปกติทำอัลบั้มก็มีทั้งเพลงเร็วเพลงช้านะคะ
หลายแบบครับ
แนวเพลงที่หนูถนัดที่สุดคือแนวไหนคะ
หนูก็ไม่รู้ว่าหนูถนัดแนวไหน
โอ้ย
คุณเป็นนักร้องลูกทุ่งหรือเปล่าครับ
ฮะ
ไม่ดับอีกโอ้ย
เช็คเช็คเช็คอ่ะท่านอื่นครับ
เอาเฮ้ย
ท่านอื่นครับ
กัน
ถามว่า
คุณจะแต่งงานเมื่อไหร่
เร็วเวลาใกล้หมดแล้ว
เคยไปรัชดาไหม
เคยไปรัชดาไปครับ
ท่านหนึ่งครับท่านหนึ่งครับ
คุณมีแฟนหรือยังคะ
อึ้งอยู่อึ้งอยู่
นอนน้อยจำอะไรไม่ได้
พี่ผัดไทย
นอนน้อยจำอะไรไม่ได้ครับ
ผมว่าไม่ได้นอนน้อย แกหูตึงมากกว่า ผมว่าคุณไปรับเบี้ยผู้สูงอายุก่อนไหมครับ
ปกติเคี้ยวหมากป่ะครับ
ก็ซื้อที่เดียวกับพี่ปะคะ
คุณมีความรักครั้งแรกอายุเท่าไหร่คะ
นอนน้อยครับไม่มีอะไรนอนน้อยครับ
ตอนนี้คุณคบกับเด็กอยู่ใช่ไหมฮะ
กินเด็กเขาว่าเป็นอมตะแต่ถ้ากินแก่กว่าแล้วเป็นนิรันดร์
คุณหงขาวคุณเคยทำงานรายการบอลกับผมด้วยป่ะครับ
ชอบหงแดงหรือว่าภู
ชอบหงแดง
เฮ้ย
ชอบหงแดง
เฮ้ย
เฮ้ย
หมดเวลา
ยิ่งถ่ายยิ่งยากอ่ะ